บินอีกแล้วครับ บินอีกแล้วหน่อไม้ นี่ครับพ่อเก็บอีกแล้ว สวัสดีครับพี่น้องมาหักหน่อไม้อีกแล้วครับ บินอีกแล้วหน่อไม้ เผลอบ่ได้ครับ บินอีกแล้ว ครับหักเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ เป็นตะปูครับมื้อนี้บ่าวโจ้กาสิปลูกเพิ่มนะครับ อ่าพอดีมันมีไต่ครับบ่าวโจ้สั่งมาปลูกอ่าตอนแรกๆนะครับอ่าสั่งมาคือกันครับเงาละห้าสิบบาทอ่าสั่งตามช่อง YouTube นะครับ พอดีมีอยู่สองต้นครับมันบ่เกิดนะครับ คือว่าอ่าเป็นเงาที่บ่ค่อยดีคุณภาพบ่ดีนะครับ มันเลยบ่เกิดบ่าวโชคสิปลูกนะครับมื้อนี้ นะครับ ด้านหลังเตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวติดตามครับว่าปลูกแบบไหนเนาะครับเนาะ นี่ครับโอ้งามๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลายอยู่ครับพอได้อยู่ ครับ พอได้กินพี่น้องปลูกไว้ ครับงามๆครับ ก็เดี๋ยวไปปลูกกันเลยครับพี่น้อง การปลูกไผ่เลี้ยงบ้านครับก็ ต้องใส่เงาในการปลูกนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้บ่มีตาแล้วนะครับนี่ แต่ว่ามองนี้ครับนี่ เกิดออกมาแล้วครับแล้วก็นี่ ลากออกมาใหม่แล้วครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตาครับนี่ ตรงนี้เป็นตาน้องใหม่ครับนี่ ก็จะออกตามนี่แหละครับ การปลูกก็ใส่เงาครับ ในการปลูกอันนี้ก็ปลูกแบบตรงครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกอีกแบบนึงครับ ถ้าเขาปลูกช่วงที่มันออกนอนะครับ คือว่าช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ ช่วงนี้แหละ เวลาเขาขุดมันจะเป็นอย่างซี่ครับนี่ คือมันออกนอหลายนะครับ เวลาขุดมันก็จะนี่ครับสีมีแบบนี้ติดมานำนะครับ อ่านั่นเป็นเหตุผลที่ว่า อ่าเป็นหยังผมคือบ่ขุดตอนนี้นะครับ อ่าเพราะอันเป็นแบบนี้ครับ เวลาขุดมามันจะนี่ครับ มันจะมีเขาเรียกว่าน่องอ่านะครับ เกิดน่องแล้วนะครับนี่ เกิดออกมาแล้วนะครับ มองนี้บ่มีตาเราได้ครับนี่ เบิดแล้วนะครับ คือว่าที่ปลูกนี่คือปลูกเอาซุ่มนี่ครับ ซุ่มไม้ มองนี้ก็จะมีตาครับนี่ นี่ครับ ตาก็จะเกิดมาตามนี้ครับ ก็เป็นการปลูกแบบ อ่าใส่เงาครับผม ครับก็จะปลูกตัวนี้ให้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ ครับการขุดหลุมก็ขุดลึกประมาณ บ่าวโชคปลูกก็ประมาณสี่สิบเซนนะครับนี่ครับ อ่าเพราะว่าตัวนี้มันขึ้นสูงแล้วครับนี่ตามอยู่สูงบ่าวโชคเลย อ่าขุดสี่สิบเซนนะครับ ขุดประมาณนี้แหละครับ ประมาณสี่สิบเซนสามสิบถึงสี่สิบ แต่ตอนนี้คือปลูกเลือกจังหน่อยครับ ครับประมาณนี้พี่น้อง ต้องปลูกให้มันเป็นโค่นครับพี่น้อง นะครับ ต้องรดน้ำหลายๆพี่น้อง รดน้ำครับให้มันเป็นโค่นเลยพี่น้องนะครับโยกโยกจังหน่อย นะครับ ให้ดินมันเข้ากันดีครับ ครับรดน้ำหลายๆเลยพี่น้อง นะครับให้มันแน่ใจเลยครับว่า เข้ากันดีแน่นอนเป็นโคนอ่าโอเคครับ หลังจากนั้นกันนี่ครับ เติมดินไปเลยครับพี่น้อง เติมดินไปเลย อ่ะนี่ครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับ ปลูกบ่ยากหรอกครับพี่น้อง ครับกระเหยียบมันแน่นๆครับพี่น้อง แต่ขออนุญาตครับใส่ขาเลยครับ ครับประมาณนี้แหละ ครับถ้าดินบ่ได้ดีก็บ่ต้องใส่ดินที่ผสมก็ได้ครับ อ่าแต่ว่าดินเก่าของมาโชมันเป็นอย่างนี้ครับ อ่าผมได้ใส่ดินตัวนี้ นั่นครับ ครับการปลูกกับประมาณนี้พี่น้องแล้วละครับอันนึง ประมาณนี้ ครับรดน้ำอีกทีนึงครับ ก็ติดแน่นอนครับเพราะว่าตามันยังมีอยู่นะครับ ต้นพันธุ์มันมีตาอยู่ครับมันติดแน่นอนแหละครับ ครับเป็นยังไงครับพี่น้อง ปลูกไผ่บ่ได้ยากครับปลูกง่ายๆว่าแต่ อ่า กิ่งพันธุ์มันมีคุณภาพนะครับ อันนี้คือผมซื้อมาครับมันเป็นแบบนี้ นี่ครับผมซื้อมาห้าสิบบาทคือกันนะครับนี่ นี่ครับเพิ่นสิส่งมาจังซี่ครับนี่ อ่าพี่น้องกับเบิ้งเลยครับนี่ คือมันบ่มีตานะครับนี่ตามันบ่มีแล้วนะครับ มันเป็นกิ่งที่บ่มีคุณภาพ ตอนที่ผมปลูกใหม่ๆผมก็บ่ได้เบิ้งนะครับ ปลูกไปแล้วมันก็บ่มีตาออกมันก็อยู่จังซี่นะครับมันก็บ่ไปใส่มาใส่นะครับบ่ออกนอบ่หยังเลยนะครับ เพราะว่ามันบ่มีตา นะครับ แต่ว่านี่คือตาหลายครับกำลังเกิดใหม่เพียบ นี่ครับแน่นเลยครับนี่ ต้องเห็นมันแน่นๆครับที่แรกปลูกไผ่มันจะได้เกิดดีครับ ปลูกให้เป็นโคนไปเลยนะครับใส่ให้มันเป็นโคนเลยครับข้างล่าง นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกต้นนึงครับพี่น้อง ครับตัวนี้จะปลูกแบบเอียงครับ บาโซกสีเอียง ครับปลูกให้มันเอียงๆครับ แต่ก่อนอื่นก็คือเก่าครับ รดน้ำหลายๆครับตอนแรกให้มันเป็นโคนไปเลย นะครับ ทำให้เป็นโคลนไปเลย นะครับ เดี๋ยวมันเข้ากันดีๆครับนี่ อ่ะโอเคครับ ครับหลังจากนั้นก็นี่ครับเอียง เอียงจากประมาณสี่สิบห้าองศาก็ได้ครับ ครับบาโซก็มี เสือกผูกไว้นะครับ ครับมาที่นี่ก็ เอาดินลงปกติครับอันนี้คือกันครับต้นแรกครับ ครับใส่ไปเลยพี่น้อง ครับดินเก่ากะ เอาไว้แบบนี้แหละครับ เอาไว้ด้านข้าง ครับคือเก่าครับ มาโชว์กะสิเหยียบจักหน่อยนะครับซอย คือให้มันแน่นๆนะครับ ข้างล่างเป็นโค่นครับเวลาแห้งมากก็สิแน่นนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวใส่อีกจักหน่อยครับให้มันสูงๆพอดี อ่าเรียบร้อยครับ ซ้ำนี่แหละครับการปลูกไผ่ ครับแล้วก็เอาใบไม้มาคุ้มครับพี่น้อง เศษหญ้าเศษฟางครับ หญ้าครับ ปกจังหน่อย ครับปกปกปกรักษาความชุ่มชื้นจังหน่อย ครับปกนิดนึงนะครับพี่น้อง เป็นยังคือปลูกเอียงนะครับผลลัพธ์มันสิเป็นจังไดนะครับกันนี้ครับ อ่าต้นนี้ผมปลูกเอียงครับนี่ เอียงแบบนี้ครับ เวลาเกิดนอมันก็จะ ขึ้นมาทางนี้ครับ ขึ้นมาทางเดียวเลยครับเนี่ยมองเดียวเลย แต่ถ้าเขาตั้งตรงนี่ อ่านอมันจะออกรอบ นะครับก็แล้วแต่มากครับผมก็จริงๆก็ปลูกได้ ทั้งสองแบบนะครับ ถ้าเขาเอียงแบบนี้มันก็จะอยู่นี่ครับ อยู่อย่างสี่นะครับ ต้นมันก็อยู่ตั้งหาก แต่ถ้าเขาตรงๆนะเนาะพี่น้อง อ่านอมันก็จะออกรอบนะครับออกรอบทิศทาง อันนี้ครับนอนี่ก็พ่อหักแล้วครับพี่น้อง อันนี้ครับอุ้ย หักบ่ครับนอบักใหญ่ ครับคลิปนี้ก็ เบ้าชั่วก็ขอบคุณพี่พี่น้องครับโอ้หอนหลายพี่น้องเอาเลยครับ เมื่อกี้ยังบ่ทันแดดนะครับ เอาเลยพี่น้องครับก็สำหรับผู้ที่อยากได้นะครับอยากได้เงาไผ่เอาไปปลูกนะครับบ่าวโชคบ่ทันมีอยู่ครับเพราะว่าผมก็ปลูกบ่หลาย ผมก็ปลูกแค่ยี่สิบกว่าเนาะครับเนาะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังออกหนอ เวลาขุดมันก็จะเป็นคือพี่น้องเห็นนะครับมันจะมีหนอออกมาหลายมันจะขุดยากนะครับ ขุดไปมันก็เสียเบิดนะครับเสียเป็นหนออื่นไปพร้อมนะครับ ส่วนมากเขาจะขุดตอนที่มันบ่ออกหนอแล้วนะครับคือ มันพักโตช่วงที่พักโตนะก็คือตัดแต่งกิ่งขุดก็ได้สินะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ไปปลูกนะครับก็ลองหาตามช่อง YouTube ที่เพิ่นมีไผ่นะครับไปสอบถามเบิ้งครับว่าเพิ่นมีไผ่เลี้ยงบ้านบ่นะครับแต่ว่าอย่าเอาไผ่เลี้ยงหวานมาปลูกได้ครับมันจะคนละอย่าง ถ้ามีคำว่าหวานหวานนี่คือรสชาติมันจะบ่ขมนะครับ ตัวนี้มันสิมีรสชาติขมขมคล้ายๆกันครับอัน ไผ่กิมซุ่งแหละครับใกล้เคียงกันนะครับ นะครับรสชาติมันก็จะขมจังน้อยนะครับ อ่าบอกให้มันถือชื่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นไผ่เลี้ยงบ้านครับผม อ่าคลิปนี้ก็ได้ไผ่เพิ่มมาอ่าสองกอครับผมก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ สวัสดีครับ โอ้นี่ครับ ก็ได้เก็บอยู่เรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับได้เก็บอีกแล้วครับนี่ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ